ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TRAP Channel นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Airport Link มักกะสันนะครับ เป็นงานแข่ง Vanguard นะฮะ ชื่องานว่า Fight for Mom นะครับ เป็นงาน Fighter Cup ที่จัดในวันที่ 21 สิงหาคมนะฮะ ปี 59 นั่นเอง ก็นะฮะ วันนี้คนเยอะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกครั้งเลยนะฮะ ไอ้แถวยาวๆนี่คือแถวต่อคิวซื้อของนะครับ ส่วนแถวสมัครตอนนี้ก็โล่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในงานกันเนาะ
แล้วก็
นี่69
69 นะครับนะครั้งที่แล้วก็ C4 จำได้
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็เข้าแถวอยู่แล้วกำลังแข่งแล้วจริงไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวแข่งเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเก็บงานอีกทีแล้วกันนะครับ
ใช่
คนเยอะมากมายนะครับโปรโมอะไรซื้อของอะไรเสร็จหมดแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนแข่งไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมกลับมาแล้ว
อ่ะฮะ
ชุบชีวิตมาแล้วเมื่อกี้เมื่อเช้าน้องซันเปิดงานไปคนเดียวนะครับ
ครับผม
นะเพราะว่าผมไปติดแถวซื้อของกับแลกโปรโมนะครับต้องทำเวลานิดนึงตอนนี้เราก็จริงๆงานมันช่วงบ่ายแล้วแหละเนาะแต่เรามาเก็บภาพบรรยากาศดีกว่า
ครับ
walk
อ่ะฮะ
โอเคครับ Walking Dead ครับ
ลองดูลองดู
โอเคครับก็งานวันนี้
รอบแรกก็แข่งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเวลานี้
รอบแรกเสร็จ สวิตช์ราวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้เริ่มมาดีไฟแล้วรอบหลังของมันก็
ครับ วันที่ไฟ ฟอร์ดวิลคอมมานเดีย อ่า
บัดดี้ไฟไทยยุ่นด้วย
ใช่ใช่
โอเคคนก็เยอะนะครับ เย็นนะครับตรงนี้ลมลงหัว
แต่ตรงที่แข่งนี้ไม่มีลมเลยนะครับ
ไม่รู้ปิดอะไร
เป็นงานแข่งที่ว่านั่งแข่งกันแล้วเหงื่อแตกครั้งแรก
ใช่ วันนี้งานรอบนี้จัดที่ชั้น2
ร้อนมาก ครับ
เต็มเต็ม
ครับ
นะครับ ที่งานก็จะมีบูธนะครับเดี๋ยวผมขอซูมก่อนนะครับ
ไปครับไปเดินไปถ่ายหน้าบูธดีกว่า
โอเคตอนนี้เราเข้ามาเนาะ ใช่ครับเราเข้ามาก็จะมีการเล่นเกมตอนนี้ช่วงเช้าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนกันนะครับตอนนี้มีมินิเกม มีการ์ด โอเคเราไปดูกันดีกว่า นะครับก็จะมีไอ ที่แอป AK เนาะ
AK Card Info มาถ่ายหน้าบูธดีกว่า
ใช่
เราได้เห็น ครับ ตอนนี้นะฮะในงานก็จะมีโปรโมชั่นนะครับให้ลงแอปนะฮะ
โหลดแอปยัง แอปนะครับ ครับผมแล้วก็
AK Card Info รับแสงจอแล้ว
ใช่
นะครับ
แล้วก็ไป
เราก็ลงแอปไป
แลกได้ลงแล้ว
ลงแล้ว
ไปแลก
แล้วเราก็จะนี่นะครับ เปิดให้พี่เขาดู
นะครับผม
นี่นะครับ ว่าเราแลกแล้วเรียบร้อย
ได้ promo 1ใบนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับนี่นะครับได้แล้ว
ขอบคุณครับ นะตอนนี้ เราก็เดินมาบูธมินิเกมเนาะ
ครับผม
มีเกมอะไรบ้างอ่ะ
ฮะก็มีเนี่ยไอ้เขย่าลูกบอลเนี่ย
อ๋อ
มีโยนบอลมีปลาเป้า
นะครับก็
แล้วก็มีคีบตุ๊กตาแพนด้า
คนค่อนข้างเยอะขี้เกียจเดิน
นะฮะ
นะครับ โอเคมาต่อกันครับนี่มีบูธสอนเล่นการ์ดต่างๆเนาะ
ใช่
เรามาเดินดูดีกว่านะครับ นะเดี๋ยว
ตรงบูธนี้ก็มี Commandeer Luck and Logic
นะครับ
Buddyfight นะครับ
เยอะแยะนะครับมากมายแล้วก็มีบูธนี่ครับเป็นคัทเอาท์ ป้าย Fighter Card Fighter Cup นะเป็น
ครับผม
ที่มีสโลแกนในครั้งนี้ว่า Fight for Mom สู้เพื่อแม่
อ่าฮะ สู้เพื่อแม่
<laughs> นะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับคัทเอาท์นี่เนาะแลก promo ได้อีกนะครับ แล้วก็จับโปเกมอนในงานนะครับซึ่งหายากชิบหาย
ครับผม
นะครับ ตอนนี้มันก็บรรยากาศมันเริ่มซาแล้วแหละเพราะว่ามัน
เป็นช่วงบ่ายแล้ว
ใช่ครับแถวที่เห็นอยู่ข้างขวานี้ก็จะเป็น promo นะครับจากการซื้อของ
แลกใบเสร็จนั่นเอง
ใช่ แล้วข้างหน้านี้ก็เป็นโต๊ะสมัครเมื่อเช้านะครับแล้วก็ แลกตอนนี้ก็แลกของ
แลกพาสปอร์ต
แลกพาสปอร์ตนะครับก็จะบินออกต่างประเทศก็แลก
คนละพาสปอร์ต
ไม่ใช่ โอเคเห็นอยู่แอร์พอร์ตลิงก์ นะครับข้างหน้าโซนขายของนะครับคึกคักแต่เช้าผมก็อยู่ตรงนี้แหละ นะครับชั่วโมงกว่าขาเกือบหัก
นะครับ ยืนกันมายาวๆ
ใช่ นะนี่ครับวิทยุเครื่องเสียงไม่เกี่ยว
อันนี้ก็เป็นโซนขายของ
ใช่นะครับ โปรโมชั่น สัพเพเหระต่างๆนานา
ถ่ายให้เขาดูหน่อยไหม
โอเค ในงานก็จะมี P-Release นะครับเป็น PT 17 1-2 แล้วก็
ครับ
MCP นะครับนะ
ครับผมจำกัดการซื้อด้วยคนละ 3บล็อก
MCP ใช่ แล้วก็จะมีคอมมานเดียชุดใหม่แล้วก็ข้างล่างก็เป็นโปรโมชั่นนะ200แรกอย่างที่เราเคยบอกไปตอนเตรียมตัวเนาะเตรียมตัว
คอมมานเดียชุดใหม่ 200 500แจกเสื้อ
ใช่ครับตอนนี้บูธก็เริ่มเงียบแล้วนะครับบ่ายแล้ว
เวลาตอนนี้ประมาณ
จะ3 โมงอ่ะ
บ่าย 2:30แล้ว
ใช่จะ3
เริ่มแข่งแล้วพวกบัดดี้ไฟท์พวกคอมเมเดียอะไรพวกนี้
ใช่นะครับแอดมินเราก็นอนตายอยู่ข้างๆนั้นคนหนึ่งคนนี้
ปล่อยให้เขาพักผ่อนไปครับ
ใช่นะครับตอนนี้เขาเป็นหนี้แล้วต้องพักผ่อน
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คนละผ่อน
อ๋อนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยดีไม่สบายนะอาการกำเริบนะครับ กินก็เริ่มซาแล้วนะครับ
ครับผม
ห้องน้ำก็มีนะครับ
สะดวกเรียบร้อยนะฮะมีสถานีตำรวจอยู่ข้างในด้วย
ใช่นะครับผม มีรถไฟด้วยครับกันหนีกันซอมบี้ซอมบี้กำลังฮิตช่วงนี้
เททูปูซานนะ
ใช่ ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มรอบบัดดี้ไฟด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม การ์ดอื่นๆใช้คำว่าการ์ดอื่นๆแล้วกันไป
รอบ การ์ดอื่นๆแล้วก็ รอ free fight 3 โมง
อ่าฮะ
แล้วก็การติดชิอะไรนะแข่งชิงลึกเข้าไปกว่าเดิม
รอบสอง
รอบสองเลย
รอบสอง
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายได้ประมาณนี้นะ
ครับ
เดี๋ยว นะครับ ข้างหน้าจะเป็นสถานที่แข่งขัน
ครับผม
ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปได้เราโดน เขาเรียกอะไรนะระเหตุออกมา
แล้วเหตุออกมา
นะครับ นะ ก็เนี่ยครับครั้งนี้จะจัดตรงนี้เพราะว่าข้างล่างมีอะไรเนาะ
มีร้านเวลาบุฟเฟ่ต์อะไรสักอย่าง
มีร้าน บุฟเฟ่อยู่นะครับก็เลยต้องนี่ครับตอนนี้ก็มีแจก รู้สึกจะเป็น lucky draw ป่ะ
lucky draw lucky draw
นะครับนะ โอเคนะครับเราก็ มีช่องแอร์ด้วยนะครับนะแต่ไม่มีผีนะครับ
มีช่องแอร์แต่ทำไมมันร้อนร้อน
ใช่ นะก็ถือว่าคนเยอะนะครับ โอเค นะยังไงตามต่อแล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นมีสรุปอะไรนิดหน่อยให้ฟัง
ครับครับ
ครับผมครับผม ก็เนาะเรากลับมาถึงที่บ้านแล้ววันนี้น้องซันเสียงแหบเลย
ครับ อ่ะฮะ
นะครับแอดมินแอดพีของเราก็ นอนอยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับป่วยนะครับอย่างรุนแรงนะครับอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับผม
เนื่องด้วยตื่นเช้าเกินไปครับเสียงแหบ
ไม่สบายอยู่แล้วน้องซันตื่นเช้าไปไม่สบายนะครับ
ครับ
ดีพรุ่งนี้ไม่มีคาบสอน
ครับ
โอเคก็วันนี้สรุปงานคร่าวๆเนาะก็เป็นงานที่เรียกได้ว่างานถูกกระชับพื้นที่เข้าไปนะครับ
อ่าฮะ
โดยการถูกไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
การถูกกระชับพื้นที่เข้าไปเพราะว่าชั้นล่างเขามีงานอื่นด้วยอีเวนต์อื่นนะครับแล้วข้างบนก็เป็นอีกอีเวนต์นึง
อ่าฮะ ครับผม
นะครับก็เป็นอีเวนต์ของการ์ดจะอยู่ข้างบนแหละครั้งนี้นะครับ
งานก็จะเล็กลงหน่อยนึงแน่นแน่นหน่อย
ทำให้ ใช่งานก็จะเล็กลง <laughs> นะครับงานก็เล็กลงมาเหลือสเกลประมาณ800คนนะครับงานก็ถูกจัดที่ข้างบนอย่างเดียวอย่างที่เราถ่ายคลิปไปนะครับปกติตอนนั้นเราเดินกันข้างบนยันข้างล่างโอ้โหสนุกสนานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า
ครับผม ใช่
ก็งานวันนี้นะครับก็ถามว่าผลเป็นยังไงนะครับแพ้รัวๆนะครับก็ได้ชนะคนละ1-1-1ทั้ง3คนเลยนะครับ
ครับผม เล่นเพื่อสุขภาพ
เนี่ยเล่นสุขภาพวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะผมก็แพ้อันแรกแพ้ดาร์กอิเล็กคูล่านะครับแพ้เล่นแอตทลอตตัวใหม่เลยนะครับผม
อืม
แล้วก็ชนะโนวานะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันนึงก็ไปแพ้ให้กับโกนะครับสกูย้ายยับเล่นโกกันสักแล้วน้องซันแพ้อะไรมั่งอ่ะ
อืม เออเจอลิงก์ครับ
ลิงแล้วก็
ตอนแรกเจอลิงก์ก่อนตอนที่สอง
ลิงอะไรเอ่ย บาโจกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Imagine Imagine Garnet
อ๋ออินเมนเจเนอรี่
ใช่ Imaginary กับ Garnet
โอเคแล้วก็อันที่สองเจอ
เอ่อลิงก์นี่โดนหวดแรงไปหน่อยเขาต่อหลังไงเขาต่อหลังแล้วเขาล็อกพรึบ
อ๋อ อ๋อ โอเค
แล้วก็หวดเปี้ยงตาย
แล้วก็รอบสองเจอ
แหกรอบสองเจอคังเงโร่ครับ
จะเป็นดีเกรส
รีเบิร์ดรีเบิร์ด
อ๋อ reverse การกลับมาของนก
รีเบิร์ด ใช่ ไม่ใช่คนละเบิร์ด
<laughs> โอเคโอเค
เขาเล่นแบบว่าเบรกครับเบรก
อ๋อ
แล้วก็รีเบิร์ดทับเบรก
แล้วมือเยอะมือมันจะเยอะ
เมื่อเยอะเราก็ตุนไงก็ตุนไม่พอไง
ใช่ ใช่แล้วก็สุดท้าย
ก็ตายไปครับ สุดท้ายโกครับแต่ชนะ
โอเคอันนี้รอดมาได้นะครับ
รอดมาได้ อันนี้เราเร่งรีบหวดเขาก่อน
ใช่นะครับ โอเคนะครับ ก็สนุกสนุกแต่ว่าแอดมินอีกคนหนึ่งขอไม่ถามแล้วกันเนาะนอนไม่สบายอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะที่ดูนะครับทางเข้ามาถึงคลิป vlog นะ มีงานทุกทีน้องจะถามว่ามาพี่มีคลิป
อ่าฮะ
vlog ไหมครับต้องขอบคุณมาก มันเป็นช่วงหนึ่งที่ลงทุนสูงมากนะครับ
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยมีช่วงของ vlog นะครับผมโอเคครับผมก็สุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยครับขอบคุณมากที่ติดตามและชอบกดไลค์นะครับติดตามกด subscribe ตรงนู้นเลยฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะครับผมแล้วขอบคุณน้องๆทุกคนที่วันนี้มาเล่นมาแข่งได้มาแข่งการ์ดด้วยกันนะครับ สนุกมากเลยนะครับผม
ครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณเหมือนเดิมครับร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ